ค่ะ
วันนี้เราดีเจคู่ซี้จากข่าวเด่นวันนี้ดีเจบาบาร่ากับดีเจวาวา
เราจะมีการโชว์ของคุณเฟส stage show นะคะ แล้วเราก็ยังมีแขกพิเศษรับเชิญของเรานะคะ
ว้าวว้าวว้าว
ค่ะ Awake Girl นะคะ Lady Gen C อิเนซ่านมผงแบรสอีเซบอยอีเซฟเฟมิลี่และก็แฟนตาเซียค่ะ
อยากจะบอก
หอยมีด้วยค่ะ
ว่านี่คือน้ำจิ้มนะ แต่เรามีค่ายบีเฟนเอนเตอร์เทนเมนต์ที่เดี๋ยวจะเจอกับน้องๆ มีทั้งหมดกี่ part ดีเจวาวันนี้
สี่ part ค่ะ
สี่ part อย่าเพิ่งกลับไปไหนนะ รอกันอยู่นะ แต่ว่าหลายๆท่านที่เดินไปผ่านไปผ่านมา เราถึง4 ทุ่ม5 ทุ่มไหม
4 ทุ่มเท่านั้นนะคะเต็มที่แล้ว
3 ทุ่ม 3 ทุ่มคุณได้แค่3 ทุ่มต้อง part แรกก่อนดีไหมคุณ
ค่ะ
part แรกเนี่ยจะเป็นค่ายบีเฟนเอนเตอร์เทนเมนต์เพราะวันนี้จะบอกว่าค่ายนี้เดี๋ยวจะผลิตทั้งหนังทั้งละครด้วย เราวันนี้อย่างที่บอกว่าจัดรายการวิทยุวันนี้ขอมาคือตื่นเต้นนะตื่น
ขอเจอกันน้องๆคนน้องๆวัยใสและก็น่ารักทุกคน
เชื่อไหมที่เจวาบาบาร่าตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่าคือมีความรู้สึกว่าคนเยอะมาก เราทำอะไรอยู่เนาะนี่เต้นเก่งมากอ่ะ
ก็เก่งมากค่ะก็ขอชมเชยนะคะว่าเด็กวัยรุ่นสมัยนี้มีความสามารถมีความคิดอ่านที่ดีมากค่ะ
มีน้องอันนี้เราอยู่ในงานสยามสแควร์ The Friend Stage Show เดี๋ยวน้องพร้อมแล้วก็จัดหนักจัดเต็มนะจ๊ะคุณน้องจ๋าอ่ะไปเลยครับตบมือ
ไป แล้ว
ตื่นเช้าคอยวิ่งตามความฝันทุกวัน สิ่งนั้นที่ฉันเลยตามไม่เคยทัน ยิ่งไกล ยิ่งต้องพยายามแม้ว่ายังอีกไกล แต่พอฉันรักนะพอจะแม้ทำในใจ จะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัวถ้าหัวใจยังเต้นอยู่
ขอเสียงตบมือหน่อยได้ไหมครับโอ้ยเก่งมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมแอบดูอยู่เก่งจังเลยเนาะน้องเฟรนสวัสดีครับ ทักทายก่อนดีกว่าเดี๋ยวรายงานตัวทีละคนดีกว่าว่าชื่ออะไรยังไงล่ะท่านบอกว่าอยากติดตามไอจีจังเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเฟย์เฟรมครับ
ขอบคุณเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราเคียร่าค่ะ สวัสดีค่ะเดเคียร่าค่ะ สวัสดีค่ะ เอยเคียร่าค่ะ สวัสดีค่ะ นิชาเคียร่าค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราไอริสค่ะ สวัสดีค่ะบอนนี่ไอริสค่ะ สวัสดีค่ะชิต้าไอริสค่ะ สวัสดีค่ะโตตี้ไอริสค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นไอริสค่ะ สวัสดีค่ะน้องแพทไอริสค่ะ
สวัสดีค่ะ พาเดอะเฟนค่ะ สวัสดีค่ะโมริเดอะเฟนค่ะ สวัสดีค่ะเอิร์นเดอะเฟนค่ะ
เพราะว่า The Friend ที่แบ่งเป็น3กลุ่มนะคะกลุ่มเทียร่ากลุ่มไอริสนะคะ และก็กลุ่ม The Friend นะคะจะได้ไม่สงสัยว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลาเพราะหลายท่านบอกว่าอยากดูชุดต่อไปแล้วไงคุณเนาะขอขอบคุณชุดนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเฟรนตามฝันตบมา ขอบคุณครับชาวสยามสแควร์
Break it, baby, rock it, twist it, lock it, baby. All I know is you can't chain me, 'cause I'm gonna break out, gonna break out. Anti-fragile, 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 anti-fragile.
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับน้องมะลิกับน้องเอิญเดอะเฟน
ชี้ดังๆหน่อยค่ะ
สุดยอดมากสุดยอดจริงๆอยากจะบอกว่าโอ้ยหายพักเหนื่อยก่อนไหมน้องก็บอกว่า
และพริกขี้หนูค่ะ
น้องชื่ออะไรนะคะรายงานตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอิร์นเดอะเฟนค่ะ สวัสดีค่ะโมริเดอะเฟนค่ะ
น้องเอิญจ๋าซ้อมยากไหมคะ
ก็ยากค่ะ แต่พยายามให้ออกมาดีค่ะ
โอ้ยเก่งมาก
ใช้เวลานานไหมคะนี่น้อง
ก็ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ พวกเราก็พยายามเต็มที่
ขอบคุณด้วยเพราะว่ามีหลายชุดในดีเจว่า